ฝั่งบันไดใหม่ก็ไม่มีแค่เลย
เข้าซีซีจะเข้าซีซี
โอ้
โห
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลดูจอพี่
Yeah, actually. Show me, show me. พี่ลองกระโดดถอยหลังที่พี่เอาตู้ไปก่อน
มี point ไว้ซื้อ skin ปืนเท่ๆกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่มี นี่เลย ARCSHOP เว็บเติมเงินที่โคตรดี มีเกมหลากหลายให้เลือกเติมทั้ง PC และ mobile ไม่ว่าจะเป็น Apex Mobile Valorant Roblox Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคาที่มันประหยัดกระเป๋าตังค์กว่าครับ ถ้าจะเติมทำไมไม่เลือก ARCSHOP เล่า มันคุ้มกว่าเติมเลย เขาสารรวมตัวมาเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วนะครับ ยังไงก็ลิงก์อยู่ใต้ description คอมครับเฟรมมิงมาแล้ว เริ่มแตก ได้เธอไหม
ไว้เข้างานกัน
จะหน้าแตก จะหน้าแตก มีกล้องปลอมปะวะ
โง่
ว้าว
โง่
โง่
เรียบร้อย
โง่ไอ้ยังมันดัก
ว่าแล้ว
มันดักไหนอะ
พวกเราต้องไป
ข้างนอกที่เดิมไอ้ข้างนอกไอ้อะไร
เอ้ยบอกอีก เข้ามาเหรอ
กล้องมาสเปียร์ตาย
ของตายแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
นอกระเบียงยังอยู่
ตายทำไม
ไม่โหดจังอ่ะ
Can I get it?
No.
Oh shit ไปหนึ่ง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 กูขอ
อยู่ไหนวะ
ตายละตายละตายละ บูทหน่อย
เฮ้ยมันเดินเข้าไป
เย้ไหม
หลังบ้านหลังบ้าน
กูจะยิง
ทำเหี้ยอะไรกัน
ทำเหี้ยอะไรกันโง่
ทำเหยียบแถวแล้วล้มนี่หา
You can help, you can help, you can help. You fucking stupid right now.
แล้วกูล่ะ
มันอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านตัวท้ายอ่ะ
แคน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 
มาร์คสาม ลงมาแล้วนะ
อู้
กำลังจะปล่อยเลยแม่
ชอบชอบ
แอ๊กเหี้ยวะ
มันแท็กเป็นเปล่าพี่บิ๊กคุณพกอ่ะ
โอ้
เยี่ยมีฟันเฟิร์สด้วย
ระเบิดหมดแล้วนะสี่อัน
นี่ไปสัตว์เจ้าไปสัตว์เจ้า
นอกตอนนั้นตัวนึงนะ
ตายนอกจอดเลย
ตาย
ตายต่อ
ต่างต่าง
โอเคกูเอาเองกูเอาเอง เอ้า what the hell is that กะจะเคลียร์แค่เคมอ
เฮ้ยทำไมกูเลือกกูรถอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
เจ็ดแม่นี่แน่
กูไม่ได้ยิงมึงเลย
ๆไปแล้วไปแล้ว
เข้าไปแล้วสัตว์ลัดซ้ายเข้าไปแล้วชายหน้าเข้าไปแล้วเข้าใจแล้วชายหน้าชายหน้ามึงเล็งหมูทำไมชายหน้า โอ้ ความมีได้แฝงให้แต่กูเลย
ความมันไอ้โง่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 ควายแพ้ใครเหี้ย
ไปแล้วโตไปแล้วโต สวยมากเติ้ล ขอชิด เออ
มีโป๊กอะไรวะอ๋อเดี๋ยว
ไปตอแหลกันค่ะ
เยี่ยเว้ยป้าเมาพี่
เดี๋ยวไม่ได้ไปป้า
แม่งเชื่อวะ
สังกะสี
สังกะสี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 
สังกะสีพ่อมึงเยี่ยพีกันตัด สัตว์เอ้ยกูสาดได้ไฮไลท์มึงซบ ไอ้มึงเงียบ มึงเงียบก่อน สัตว์ไฮไลท์กู ห้ามดราม่า ห้ามดราม่าน้อง ขอตัวท้ายกูจะเห็นแล้ว สวยมากมิก
ทามิ่ง
ตัวนึงล้มไปแล้วพี่ตัวนึงล้มไปแล้ว
นี่เหรอ
เออ
ชุบทำไมสัตว์ ชุบแล้วพลิกมี ควายติ๋ม คอนเทนต์ไง
แต่เจ๊ล็อกไว้
เพื่อนผมทำเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อใช่เพื่อนที่บอกตอบ ใช่ปะ
มันยิงมั่วโดน2เกมติดเลยอ่ะ
กูโดนจากอีกตึกเหรอ อ๋อ
ในห้องน้ำตัวนึงได้พี่เวฟ
มีตัวนึงอยู่นอกซ้าย มิ้วอยู่ข้างนอกเลยมิ้วอยู่อีกตึก มิ้วอยู่อีกตึกมิ้วอยู่อีกตึกรอดัก
มึงลงเมนลงเมนลง
น่าจะมิวนะ ไม่ใช่อีกตัวนึงยังอยู่ข้างนอกแทนเลย
มันยิงเหี้ยอะไรมาน่ะ
อ๋อยิงกูด้วยไอ้สัตว์
ยิงกูเหี้ยอะไรกูโดนตะโขบสัตว์
อะไรปืนแก๊ปไปอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูโดนตะโขบ กูโดนตะโขบตรง
ไปก็ได้ช่วยประวานด้วย
นั่นน่ะเยลโล่อ่ะ โอ้
ไปรอบวง
เราตั้ง shortcut การเปลี่ยนภาษาได้ใช่ไหม
มันก็เลย
ล็อบบี้เหรอ
ไป
ทอนอยู่หลังโล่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  ซ้ายหลังบาร์ซ้ายหลังบาร์ล้มอยู่ล้มอยู่ซ้ายหลังบาร์ซ้ายหลังบาร์เกมด้วย
ไปละ
เฮ้ย
อ่ะ ใครโดนเพื่อนยิง
ก็ว่าอยู่เสียงใคร
User joined your channel.
ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมกูตายไอ้สัตว์
ลั่นลั่น
ตามมาช่วยพี่ไว้ก่อน
ไปลุมเอามิวก่อนได้นะ ห้องเล็กห้องเล็ก แล้วก็ในท้ายตัวท้าย
ว้าว
ปาดเฉย เหี้ยเกือบ
เสียเกียรติอ่ะเกียรติได้ปะ
เก่งมา
เฮ้ยอยู่ขวาชิดขวาชิดขวาชิดบอลกัน
สวยสวยสวย
แจมเมอร์ไอ้สัตว์
วัด
ไปโดนระเบิด
ไม่ what the fuck
ขอบใจมากเจ๊
ไปหมดแล้วมาหมดแล้ว
เฮ้ยมันมาฝั่ง
ก่อนมัน พิกล้าตาย ซีซีมีคนไหมพี่
ซีซีไม่
มีแล้วตอนนี้
เอาหลอดเขาเป่าเมาส์แป๊บนึง
เชียงใหม่ก็ไม่มีตอนนี้ไม่มี
จอดได้จอดได้จอดได้
กล้องคนดู ต่อกลางเลยนะอันนี้ปิด
ตายหนึ่ง ไม่ตาย
โอ้โหนั่งนี่นั่งอยู่เลสั้นขึ้นเมนเลสั้นขึ้นเมนเบอร์น้ำไม้หำ
เฮ้ยเฮีย
บักตาย
ฟิวฟิวฟิวอีกแล้วฟิวอีกแล้ว
ไปชั้นบน
อยู่ฝั่งขวา
มันโดน EDD อยู่ตัวหนึ่ง
ตอนนี้ตาย
อุ้ยเฮียเฮีย
บันไดบูน่าจะเจ็บบันไดบูน่าจะเจ็บ EDD
ตอนนี้อยู่แค่ฝั่ง
ตาย
อยู่แปดฟิวอยู่เลย ปิงมั่วได้ยินเสียง
โอ้ยกีตาร์มาเพนท์เฮาส์แล้ว อยู่เพนประตูเพน
อยู่ไหนของแม่งวะ
อยู่เตียงครับวอ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.